อย่าลืมกดติดตามให้ช่องน้องเต๋า Channel และก็อย่าลืมกดกระดิ่งเป็นทั้งหมดด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้ผมก็จะพามาดูวัวน้อยนั่นเองนะครับผม หลังจากที่ผมรีวิววัวน้อยไปเนี่ย แล้วก็ไม่ได้ถ่ายวัวน้อยเลยนั่นเองครับผม วันนี้ผมก็จะมาถ่ายให้ดูนั่นเองนะครับผม นี่ก็คือวัวน้อยนั่นเองครับผม เกิดได้ 4 วันแล้วครับผม วัวน้อยนี่ชอบวิ่งมากเลยนะครับผม แบบวิ่งเร็วมากเลยนะครับผม วัวน้อย เดี๋ยวผมพาไปดูอีกอันนะครับผม นี่ครับผม วัวน้อยเนี่ยชอบวิ่งมากเลยนะครับผม แล้วก็ตกใจง่ายมากเลยนะครับผม แค่ผมไปนั่งใกล้ๆ วัวน้อยก็ตกใจแล้วก็วิ่งแล้วนะครับผม โอ้โห นี่ครับผม เจ้าวัวน้อยก็มีเหมือนจุดขาวๆอยู่บนหน้าผากด้วยนั่นเองครับผม โอ้โห ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมว่าเป็นวัวสายพันธุ์อะไรนั่นเองนะครับผม โอเค โอเคครับ ก็สุดท้ายนี้ก็มีเพียงเท่านี้สำหรับการมาดูวัวหลังจากที่คลอด 4 วันแล้วนะครับผม โอเค คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเป็นทั้งหมด ขอบคุณครับ